สวัสดีครับผมสรพงษ์แสงประจักษ์ปัจจุบันเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ภายใต้ทีม TMC นะครับคลิปนี้มา แนะนำเรื่องการขอ ต่ออายุบัตรนะครับนายหน้าประกันชีวิตแล้วก็นายหน้าประกันวินาศภัยครั้งที่ 1 ถึงที่ 3 ครั้งที่ 3นะครับผ่าน เว็บไซต์สถาบันประกันภัยไทยหรือ TAI นั่นเองก็เป็นหลักสูตรที่สามารถอบรมได้ที่บ้านเลยนะครับเป็นการอบรมดูคลิปนะครับเพื่อเก็บชั่วโมงให้ครบตามที่ทางสถาบัน TAI เนี่ยกำหนดนะครับก็คือ 7 วันเนี่ยเราเลือกเลยเลือกรอบได้เลยว่าเราจะอบรมกี่ว่าเราจะดูคลิปกี่ชั่วโมงนะครับเก็บให้ได้ครบตามที่กำหนดนะครับเริ่มต้นครับให้ไปที่เว็บไซต์ก่อนมาถึงขั้นต้นให้ไปที่เว็บไซต์ tiis.com/e-learning นะครับก็จะเข้าสู่หน้าตาเว็บไซต์แบบนี้เห็นไหมที่ผมลากเมาส์อยู่นะครับเป็นการอบรมขอรับบัตรก็ได้ขอรับบัตรใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตแล้วก็นายหน้าประกันวินาศภัยก็ได้เลยไม่ว่าจะสอบผ่านก่อนหรือมาอบรมก่อนก็ได้นะครับขอต่อใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิต และวินาศภัยครั้งที่ 1คือครั้งที่ 3 ก็ได้เลยนะครับมาดูรายละเอียดหลักสูตรกันนิดนึง หลักสูตรการอบรมแบบเป็นแบบ e-learning หลักสูตรนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่จะขอใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันชีวิตแล้วก็ ประกันวินาศภัยหลักสูตรนี้ก็เหมาะกับคนที่จะต่ออายุ ใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตวินาศภัยเพราะว่ามันปิดต่อปีต่อปีใช่ไหมครับจุดเด่นนะครับเรียกเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเลยเราเก็บชั่วโมงภายใน7วันจะทำเวลาเองได้ขอรับอยู่ที่12ชั่วโมงนะครับเก็บอายุให้ได้นะครับเก็บเวลาให้ได้ ก็คือต่อขอต่อก็คือ10ชั่วโมงนะครับวันที่เริ่มอบรมจะเริ่ม หลัง 12 นาฬิกาถึง วันที่สุดการอบรมก็คือ 23.59 นาที นะครับใช้ ช่องทางที่ใช้ในการอบรมก็เป็น ผู้เข้าอบรมนะครับได้รับลิงก์ของ SkillLane นะครับเป็น username รวมถึง password รวมถึงขั้นตอนการอบรมนะครับส่งไปที่อีเมลนะครับในวันแรกของการอบรมประมาณเที่ยง เป็นต้นไปเลยสำหรับคนที่เคยอบรมอยู่แล้ว ก็สามารถ เข้าด้วยระบบบัญชีผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเดิมได้เลยถ้าตรงนี้ถ้า จำไม่ได้ต้องทักไปที่ LINE แอดของ SkillLane นะครับอบรมผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็คือเว็บไซต์นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการอบรมก็ต้องมีกล้องด้วยนะครับกล้องหมายว่าก็เป็นโน้ตบุ๊กนะ iPad ก็ต้องมีกล้องด้วย นะครับส่วนเงื่อนไขการยกเลิกหรือว่า เลื่อนรอบเนี่ยก็จะเป็นข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3นะครับถ้ามีเหตุฉุกเฉินก็ต้องมาศึกษาตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปที่สมัครอบรมนายหน้าประกันวินาศภัยเพื่อต่อครั้งที่ 1 2 3 นี่ก็ทำเหมือนกันนะครับใครอบรมนะครับต่ออายุบัตรนายหน้าประกันชีวิตก็คลิกเมนูตรงนี้ นะครับนะส่วนใครอยากจะมาดูคู่มือการอบรม e-learning ก็ตรงนี้เลยมีให้เหมือนกันเดี๋ยวเราคลิกไปที่ สมัครอบรมนายหน้าประกันวินาศภัยครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 3 เหมือนกันนะครับมาสู่หน้านี้ให้เราคลิก เพื่อลงทะเบียนนะครับคลิกเพื่อลงทะเบียน เราก็ใส่ชื่อของเรานะครับชื่อสกุลภาษาไทยแล้วก็อีเมลนะครับยืนยันด้วยนะครับยืนยันด้วย นะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลขที่บัตรประชาชนเราคลิกยอมรับแล้วก็กดถัดไปได้เลย นะ ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่ ข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับตรงที่อีเมลเนี่ยต้อง ระวังนิดนึงนะฮะต้องให้ถูกต้องนะเพราะจะมีการส่ง user password ไปนะครับเข้ามาสู่หน้าจอนี้ก็จะมีให้เลือกระบุวิชาชีพนะซ้ายขวานะทางด้านซ้ายเนี่ย TSI นี่ไม่ใช่นะให้เรามาเลือกที่คปภ.คลิกถูกไปเลยนะประเภทของผู้สมัครก็เป็นนายหน้านะครับประเภทของใบอนุญาตเราจะต่อประเภทไหนล่ะ ประกันชีวิตหรือนายหน้าประกันวินาศภัย นะครับสถานะเป็นต่อครั้งที่ไหนต่อครั้งที่1 2 3เราคลิกไปเลยนะให้เราก็เลือกใส่เลขที่ใบอนุญาตข้อมูลวันที่ออกบัตรข้อมูลวันที่หมดอายุก็คลิก ถัดไป นะครับนะอันนี้ก็เข้ามาสู่หน้านี้เพื่อให้เราเนี่ย คลิกเพื่อไปเลือกรอบแล้วก็คลิกเข้าไป เลือกรอบอบรมนั่นเองนะครับก็เป็นการต่อ นายหน้าประกันวินาศภัยครั้งที่2นะเป็นการเลือกรอบอบรมนะ35วิดีโอแบบ3แบบทดสอบ11ชั่วโมงนะใช้เวลาประมาณ7วันก็คือเก็บชั่วโมงดูคลิปวิดีโอได้เอง35วิดีโอนะครับข้างล่างก็จะเป็น เนื้อหาของหลักสูตรนะครับแบบมีแบบทดสอบการเรียนด้วยอันนี้คือขั้นตอนการอบรม นะครับเข้ามาอ่านกันได้ คราวนี้เราก็เลือกรอบอบรมได้เลยนะสีเทาๆนี้คือเต็มหมดแล้วนะเหลือแต่สีแบบนี้เราคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จเราเลือกรอบ โอเคแล้วเราทราบรายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ มันจะมีกำหนดราคา1,594 บาทนะครับเราก็คลิกเพิ่มรถเข็น นะ พอโชว์มาแบบนี้เราก็ เพิ่มนะ ตรวจสอบรถเข็น ตรวจสอบรถเข็นเสร็จ นะก็จะมีสถานะคุณมีหนึ่งรายการในรถเข็นก็คือรายการนี้เลยครับ โอเคไหมฮะเราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเลือกถูกนะต้องเลือกถูกนะครับเป็นครั้งที่1ครั้งที่2ในหน้าประกันวินาศภัยนะไม่ใช่ในหน้าประกันชีวิตนะครับเราต้องคลิกดำเนินการชำระเงินถ้าเรามั่นใจละคลิกเลย นะครับ ก็จะสรุปการลงทะเบียนเรียนนะครับ ข้อมูลของคุณสรพงษ์นะครับ ชื่อข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเอง เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนด นะครับแจ้ง สรุปนะครับราคาก็เรียบร้อยถ้าเกิดว่าเราจะขอใบกำกับภาษีในนามของบริษัทเราก็ใส่ไปเลย นะบริษัทสังกัดอะไรเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีตำแหน่งงานที่อยู่ สำหรับของใบกำกับก็ว่าไป นะครับที่อยู่จะส่งเอกสาร ถ้าเป็น ขอใบกำกับภาษีในนามบุคคลเราก็คลิกเข้าไปครับถ้าไม่มีก็ เราก็ไม่ต้องคลิกนะครับเราก็คลิกเลยว่าชำระเงิน ชำระเงินได้ทั้งบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตแล้วก็ใส่รายละเอียดของบัตรเครดิตของเรานะครับหรือว่า โอนผ่านทาง mobile banking ก็ได้อย่าง ยิงบาร์โค้ดนะแล้วก็สแกนได้เลยก็กดชำระเงินนะครับหลังจากที่เราชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทาง TII นะครับก็จะส่งรายละเอียด confirm การจองนะไปที่อีเมลของเรา นะก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น การจองเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการในการจองนะครับอบรมนะครับต่ออายุบัตรไม่ว่าจะเป็นขอรับนะผ่านหน้าเว็บไซต์ของ TII หรือสถาบันประกันภัยไทยนะครับถึงสะดวกสบายอยู่ที่บ้านก็ต่อได้ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับคลิป ต่อไปนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งส่วนจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามนะครับผมสรพงษ์ประกันภัยนะจะ อยู่ทีมนะครับ TMC นะครับมีสรพงษ์ประกันภัยมีผมนี่แหละครับขอแนะนำการ ทำธุรกิจนะครับเป็นพี่เลี้ยงนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ทางด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวแปะลิงก์สกิลเลนไว้ให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ